ข้อยก็เลยเว้าเรื่องว่า อั่น แต่คิดว่าไปอยู่ลาวนั่นมันก็ต้องใช้เงินนะพี่น้อง ถ้าเว้าความเป็นจริงมันก็ต้องมีเงินมีคำ ถ้าเราไปอาศัยแม่อาศัยน้องอาศัยเอื้อยก็ มันก็คือพี่น้องรู้จักนั่นล่ะ
เสียไปใส่ไปละไปผู้เดียวนี่แหละ
อืม แม่นว่าจั่งใดมันก็ด่ามาพี่น้องเอ้ย
อย่าไปอาศัยไผ
อืม แล้ววันนี้เพิ่นเลยมาเว้าให้ข้อยบัดทีนี้
สมัยนี้อาศัยไผบ่ได้ดอกนอกจากตัวเอง
อืม บ่ อั่น ซุมสิคิดให้เราหั้นนะ เขาต้องคิดว่าเราสิไปกวนน้องกวนแม่อยู่แล้วนะ
เออก็ไปอยู่แหล้วคันซ่าได้บรรอยู่บอนเศร้าใหม่
อืม
บ่แม่นไปปุ๊บหาหม้องอยู่เลยมันก็บ่แม่น
อืม มันไปก็ไปเล่นซื่อซื่อเนาะ
เฮาสิไปอยู่พู้นเฮาก็ต้องมีเงินมีทอง ใช้เงินใช้ทองสิไปอยู่อาศัยแม่อาศัยน้องมันก็บ่คือ มันก็สิโดนครหา ก็แม่นแหล้ว สูคิดว่าสูสิคิดง่ายปานนั้นติสิย้ายไปอยู่หม้องหั้นย้ายไปอยู่หม้องนี้ แบบถาวร มันบ่ง่าย มึงคิดว่าสิหนีความวุ่นวายไปอยู่หม้องสงบอย่างประเทศลาวนี่ มึงคิดว่าประเทศลาวบ้านมึงมันสงบติ สูสองคนน่ะไปอยู่ไสหนักหั้น สูสองคนไปอยู่ไสร้อนหั้น โดยเฉพาะเมียมึง บักขี้คร้านหลวง โดยเฉพาะเมียมึง ปากอีนี่มันเน่า ไปอยู่ไสมันก็นาบคน ไปอยู่ไสมันก็ฮ้องใส่คน ข่มคน ไปอยู่ไสก็หนักหั้น ไปอยู่ไสก็มีแต่ปัญหาหม้องหั้น วุ่นวายหม้องหั้น มึงก็เป็นประเภทบ่จับบ่บายหยัง เป็นลูกคุณชาย เป็นลูกผู้ดี บ่เฮ็ดบ่จับบ่บาย มีแต่นั่งท่ากิน รูน้อยน้อยสวของมึงยัดเข้าก็บ่เต็ม ยัดเท่าใดก็บ่เต็ม อ้าปากพะวาบพะวาบ ปากก็บานบาน โคตรอุบาทว์เลยสังขารก็โคตรอุบาทว์ พฤติกรรมเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลยสูสองคน ไปอยู่ไสบ่มีเงิน มันก็อยู่ยาก ขนาดสูตะล่อนตะล่อนอยู่เมืองไทยสูยังปากเก่งเลย เงินในกระเป๋ายังบ่มีเลย หาตะล่อนตะล่อนมัดจำค่าห้องค่าอยู่กินค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถค่าลา แหกปากขอเงินกินอยู่ใน YouTube ยังเก่งใส่ YouTube ยังเก่งใส่คนที่ เป็น เอฟ ซี คนที่เข้ามาเบิ่งบ่เคยให้เกียรติไผเลย ปากขึ้นด่าสาดเสียเทเสีย มึงเหมารวมกับคนที่มองเห็นมึงหมดแม่นเขาสิเป็น เอฟ ซี ที่ดีของมึงก็สร้าง เพราะฉะนั้นสูสองคนน่ะมันวุ่นวายในหัวในจิตในใจสูอยู่แล้ว ไปอยู่ไสสูก็ไปอยู่บ่ได้ดอก หังมาเว้าออกปากออกคอไปอยู่ไสก็ต้องมีเงินใช้เงิน เว้าทางอ้อมตบเข้าเรื่องเงินหมด อิหยังก็สร้าง บ่ว่าเมียมึงก็สร้าง สูบ่มีสิทธิ์มาบอกกูบ่มีสิทธิ์มาห้ามกูอันนั้นอันนี้ สูบ่ได้ส่งให้กูกิน สูบ่ได้มาส่งเงินให้กูกิน กูหากินกูเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกูเอง ปัญหากูรับเอง น้ำตากูไหลเอง สูบ่ได้มาเซ็ดซอยกูบ่ได้มาส่งหยังให้กูกิน ปากขึ้นตบเข้า เรื่องเงินหมด สูนี่นักตบทรัพย์ตัวยงเลย จนติดนิสัย เคยได้แบบนี้จนติดนิสัย เห็นเป็นจั่งใดผลลัพธ์ของการที่ออกมาแฉมึงจากช่องหนึ่งช่องสองช่องสามตอนนี้มีหลายหลายช่องที่เพิ่นยืนหยัด กูเห็นกูติดตามเพิ่นกูเบิ่งเพิ่นตลอด กูเบิ่งเพิ่นตลอด แล้วมันก็เป็นผลดี มันสามารถป้องกันและปกป้อง คนที่บริสุทธิ์คนที่ดีๆ คนหวังที่สิซอยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์ มาสูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์กับสู ซึ่งไร้ความปราณีไร้ความเห็นเอกเห็นเห็นอกเห็นใจ พวกเนรคุณคนบ่เห็นคุณคน ได้เงินเพิ่นแล้วกินขี้ออกแล้วเว้ามาได้จั่งใดมันโคตรอุบาทว์เลย โอ้กูซังอีนี่แฮงกูโคตรโคตรเกลียดเลยกูบ่มีคำสิมาเปรียบเทียบกับสูสองคน มึงบ่ต้องมาทำท่ามาเว้าหน้าเศร้าหน้าสอยดอก บักตาบ มึงมึงไปอยู่ไสมึงก็ไปอยู่บ่ได้มันมึงมีเงินมึงก็ไปอยู่บ่ได้คราวเดียวมึงก็หมดเพราะว่ามึงบ่เฮ็ดบ่สร้างหยัง มึงบ่คิดมึงบ่เฮ็ดสิสร้างหยังอยู่แล้ว มึงบอกว่ามึงมีความสามารถในการทำ YouTube การทำ YouTube มึงมึงเฮ็ดหยังแค่อัดคลิปโพสต์ลงแค่นั้นเหรอ อัดคลิปโพสต์ลงแค่นั้นเหรอ อัปโหลดลงแค่นั้นเหรอ มึงทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม มึงทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม มึงเฮ็ดได้บ่สำหรับการเป็น YouTube มีผู้ติดตามเป็นแสน แสนแล้วแสนเลยเนี่ย แสนแล้วแสนเลยเนี่ย กูเบิ่งยามใดกูสมเพชเป็นปีๆแล้วบ่ขึ้นแสนเอ็ดแสนสองจักเที่ยเป็นปีๆแล้ว ปีกว่าแล้ว เพราะหยัง เพราะว่าช่องแฉเขาเขาออกมาประจาน เขาออกมาเผยธาตุแท้ของพวกสู คนติดตามก็เอือมละอา ทำไมพวกกูต้องอัปโหลดคลิปของพวกมึงมาโพสต์รีโพสต์รีโพสต์รีโพสต์เพราะว่าคนที่อยู่ในโลกโซเชียลเขาต้องได้เห็นหนังหน้าพฤติกรรมสันดานพวกสูที่มันออกมาในโลกโซเชียลให้เขาต้องระมัดระวังว่า เห็นอยู่ไสตีนยันพวกนี้เลย เห็นอยู่ไสเอาน้ำร้อนราดหัวมันเลย เห็นอยู่ไสน้ำกรดสาดหน้ามันเลย เห็นรถมันจอดอยู่ไสกรีดมันเลย สะใจกูที่สุด